สวัสดีค่ะทุกคนโสภีจะพาชมสวนกุหลาบเล็กๆก่อนไปทำงานนะคะ นี่แหละค่ะทุกคนที่เห็นอยู่สวยงามมากเลยไหมคะ น้องพีชไดค่ะทุกคน สีชมพูพีชสวยมากเลยค่ะเนี่ยค่ะกำลังบานเต็มต้นเลยนะคะ เดี๋ยวจะตัดไปใส่แจกันสัก 2-3 ดอกค่ะ แต่ก่อนตัดขอถ่ายให้ทุกคนดูก่อนนะคะ เนี่ยค่ะสวยมากเลยนะคะกุหลาบพีชได้นะคะ กลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ ปลูกที่สระบุรีนะคะ ส่วนมากเขารีวิวกันว่าหอมแรงนะคะ แต่ปลูกที่สระบุรีนะคะ ที่บ้านโสภีเนาะ กลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ แต่สีเนี่ยสวยมากเลยนะคะ ดอกก็ค่อนข้างใหญ่นะคะ ทุกคนเนี่ยเทียบตามมือนะคะ แต่คือสวยมากนะคะ ทางข้างๆกันนี่คือน้องคาเร่ค่ะ สีชมพูหวานนะคะ น้องคาเร่นะ ก็กำลังออกดอกนะคะ เดี๋ยวพาไปดูอีกสวนหนึ่งนะคะทุกคน มาดูฝั่งนี้กันค่ะ อยู่ข้างๆกันค่ะ เป็นสวนที่กำลังฟื้นฟูอยู่นะคะ เราไปดูเนี่ยค่ะ คนที่สู้ชีวิตมาก น้องคาไมค่ะ ปกติคาไมจะดอกใหญ่นะคะ แต่อันนี้เขาไม่สมบูรณ์นะคะเพิ่งโดนทั้งเพี้ยทั้งด้วงกุหลาบรุมมานะคะ อันนี้รอดจากด้วงกุหลาบมา1ดอกนะคะ แต่ว่าน้องก็กำลังแตกยอด กำลังออกดอกนะคะ รอรุ้นกันว่าจะรอดจากด้วงกุหลาบไหมเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ใบโดนด้วงกินไปนะคะ ทางนี้น้องพยับหมอกค่ะ กำลังบานเต็มต้นเลยค่ะทุกคน พยับหมอกดอกไม้สีฟ้านะคะ นะคะ ออกดอกมาน่าจะ 5 เดือนได้แล้วค่ะ ยังออกดอกให้ตลอดเลยนะคะ ข้างๆกันค่ะทุกคน ข้างๆกับน้องพยับหมอกเนี่ยค่ะ น้องลิมอนเซลโลค่ะ กุหลาบฝรั่งเศสนะคะ กุหลาบชั้นเดียวแต่หอมมากค่ะ หอมแรงมากนะคะ กำลังบานเต็มต้นเหมือนกันเลยค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ อันนี้บานแก่แล้วเขาก็จะสีซีดๆนะคะ เนี่ยค่ะ เพิ่งกำลังบานจะสีเหลืองเลมอนสวยมากค่ะทุกคน สมชื่อเขานะคะ เนี่ยชื่อเขาลิมอนเซลโลค่ะ แต่ใดๆก็ไม่รอดจากด้วงเหมือนกันนะคะ ส่วนที่ยังรอดอยู่ก็สวยงามไปค่ะ ส่วนที่โดนด้วงรุมก็แหว่งๆไปก็ไม่เป็นไรค่ะ มีทั้งสิ่งที่สวยงามให้เราดูเนาะ เหมือนชีวิตเราก็มีทั้งเรื่องราวดีๆ แล้วก็เรื่องราวที่มันอาจจะไม่ค่อยดีบ้างนะคะ อยู่ที่เราจะเลือกมองเนาะ ถ้าเราเลือกมองสิ่งที่ไม่สวยงาม เราก็ไม่สบายใจนะคะ แต่ถ้าเราเลือกมองสิ่งนี้ล่ะคะทุกคน เนี่ยค่ะ เราก็จะสบายตาสบายใจสวยงามจิตใจเราก็จะเบิกบานได้นะคะ ข้างๆกันจะเป็นน้องต้อยติ่งสีชมพูค่ะ ชมพูกับสีม่วง แต่สีม่วงยังไม่ออกดอก อ๋อเนี่ยค่ะ อันนี้คือสีม่วงนะคะ เนาะเดี๋ยวพาไปดู รอบๆนะคะ คนนี้ค่ะ น้อง อีเลียที่โสภีบอกว่า เด็ดไม่ทันก้านเขาใหญ่แล้วก็เลย ปล่อยให้เขาออกดอกสัก ดอกหนึ่งนะคะ แต่อันอื่นก็ จะไม่ปล่อยนะคะอ้าวเนี่ยค่ะ คนนี้ก็ ออกมานะคะ แต่อันนี้ยังเล็กๆอยู่ เดี๋ยวโสภีต้องเด็ดออกนะคะ เด็ดเพื่อที่จะ บำรุงต้นรักษาต้นเขาไว้นะคะ เนี่ยค่ะ ยอดเล็กๆเนี่ย ก็ จะเด็ดออกเพราะว่าน้องอีเลียเขา ค่อนข้างโทรมนะคะ ก็จะ ไม่ให้เขาออกดอกเนี่ยค่ะ แต่ขยันออกดอกกันจังเลย เดี๋ยวเด็ดออกนะคะทุกคนเพื่อรักษา ต้นเขาเนี่ยค่ะ คือถ้าเกิดว่าเขาไม่สมบูรณ์เนี่ยเขาจะออกก้านสั้นๆ แล้วก็จะออกดอกแล้วอะค่ะ เนาะแสดงว่าเขาไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ ก็ ต้อง พัก ต้นเขานะคะ ไม่ให้เขาออกดอกเนาะเนี่ยค่ะ แตกยอดปุ๊บออกดอกปั๊บนี่คือสัญญาณที่ ต้นยังไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ เราจะไม่ให้เขา ออกดอกนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เด็ดออกเนี่ยค่ะ ก่อนหน้านี้โสภีก็เสียดายนะคะ แต่ว่าเพื่อที่จะรักษา ต้นน้องไว้เราก็ต้องยอม ตัดบางอย่างออกไปนะคะ เพื่อรอชมความสวยงามที่สวยงามมากยิ่งมากยิ่งกว่าตอนนี้นะคะ เนาะทางนี้ค่ะน้องลิมอนอ๋อไม่ใช่ค่ะ น้องโรบดีคอเรตเนี่ยสภาพโดนด้วงมา กินตอนกลางคืนนะคะ โรบดีคอเรตนะคะก็ เริ่มแล้วนะคะ เริ่มมีสัญญาณเนี่ยค่ะ กิ่งสั้นๆอย่างนี้นะคะ ช่วงนี้โสภีไม่ค่อยได้มีเวลามาดูนะคะ เนี่ยค่ะ แค่ไม่ได้ดู 2-3 วันเนาะ แย่งกันออกดอกเต็มเลย แต่ว่าต้นยังไม่แข็งแรงนะลูกนะ เดี๋ยวบำรุงต้นก่อนแล้วค่อยออกดอกนะคะ ทางนี้น้องฟริว น้องฟริวเริ่มดีขึ้นนิดนึงค่ะ หลังจากที่เผชิญเพลี้ยนะคะ แต่ที่จริงก็ไม่ควรให้ออกดอกนะ แต่ว่าโสภียัง มาตัดเขาไม่ทันนะคะ ก็โอเคปล่อยไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อย ตัดแต่งใหม่นะคะ คนนี้จะรอดไหมมาลุ้นกันนะคะกำลังเริ่มแตกยอดใหม่ จะรอดจากด้วงกุหลาบไหมหลังจากที่โดนแทะไปจนเกือบหมดต้นเลยนะคะเนี่ยค่ะทุกคน ก็มารอลุ้นกันนะคะ แล้วก็น้องโอ๊บค่ะ โสภีขอปิดท้ายคลิปนี้ด้วยน้องโอ๊บนะคะ น้องโอ๊บโอ๊บก็โดนแทะเหมือนกันค่ะทุกคนนะคะ แต่ดอกตูมนี่ยังสวยอยู่นะคะ ขอปิดท้ายคลิปนี้นะคะ ลาไปกับน้องโอ๊บนะคะ แสงสว่างยามเช้า โอ้เดี๋ยวน้องควีนสิริกิติ์จะเสียใจเนี่ยค่ะ งั้นน้องควีนสิริกิติ์กุหลาบสีเหลืองที่จะมีแต้มสีชมพูตรงปลายกลีบนะคะ ถ้างั้นโสภีขอปิดท้ายความสุขของคลิปนี้ด้วยน้องควีนสิริกิติ์นะคะ ไปแล้วนะคะทุกคนขอให้มีความสุขทุกวันนะคะ ชีวิตเรามีทั้งเรื่องดีและไม่ดี ถ้าเลือกมองสิ่งดีเราก็จะมีความสุขนะคะทุกคน ขอให้พบเจอความสุขทุกวันนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย